ที่จะนำเสนอทางรัฐบาลต่อไป ผมว่าน่าจะเป็นจังหวัดนำร่อง ที่ขึ้นเนี่ยท่านก็ลงไป ถึงแม้ว่าการแจ้งเตือนฮอตสปอตเนี่ยระบบดาวเทียมเราจะช้าลงบันทึกประจำวัน แล้วก็นำเจ้าของแปลงนะครับ หรือเป็นผู้เช่าเองเนี่ยนะครับ ลงบันทึกประจำวันในปีที่ผ่านมา การลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจในปีเจ้าของแปลงลงไปที่บ้านเลยครับ ลงไปที่บ้าน บ้าน ยายมีตามให้ท่านลงไปแจ้งเตือนว่า ปีนี้จะต้องเฝ้าระวัง และ ให้ทำและสอบปากคำไว้ถึงสาเหตุ ถึงสาเหตุนะครับให้ให้ลงชื่อในส่วนของปกครองครับ จะเป็น บริเวณหน้าโรงงาน หรือบริเวณทางร่วมทาง นะครับ แจ้งเตือน ส่วนไฟไหม้ข้างทางก็เป็นกรณีปกติอยู่แล้วนะเบอร์ถือแจ้งเหตุด่วนปภเบอร์ถือแจ้งเหตุด่วนเลขสี่ตัวของหน่วย
จะมีพื้นที่ฮอตสปอตในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบสี่ จุด จากทั้งหมด เก้าสิบจังหวัด ห่วงฝุ่นปริมาณฝุ่น ละอองขนาดเล็กนะครับ